รู้ไหม การหัวเราะคิกคักของคุณในช่วงเวลาที่จริงจัง ไม่ใช่เสียงหัวเราะเลย มันเป็นกลไกการป้องกันที่ช่วยให้คุณผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบาก ฮิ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  แม้ว่าบางคนจะเข้าใจ แต่คุณอาจรู้สึกไม่สบายใจอย่างมาก หากมันเกิดขึ้นกับคุณ หากต้องการหยุดตัวเองจากการหัวเราะคิกคักในช่วงเวลาที่ตึงเครียด คุณต้องแทนที่พฤติกรรมนี้ด้วยสิ่งที่ดึงความสนใจของคุณ การเลียริมฝีปาก หรือแม้แต่การกัดริมฝีปากก็ช่วยได้ คุณอาจลองกัดกระพุ้งแก้ม หรือหยิกตัวเองก็ได้ ความเจ็บปวดอย่างกระทันหันจะทำให้คุณหยุดหัวเราะ ฮิฮิฮิหรือเปล่านะ การขยับตัวก็เป็นอีกวิธีหนึ่ง หลักสำคัญก็คือการหาสิ่งที่ดึงความสนใจของคุณไปได้ อาจเป็นการกดปากกา กดปุ่มโทรศัพท์ หรือแม้แต่การแตะต่างหูของคุณนะ ทุกคน <laughs> หากคุณทนไม่ได้ ทางออกเดียวที่เป็นไปได้คือออกไปซะ หาข้อแก้ตัวดีๆ คุณอาจบอกว่าคุณรู้สึกไม่สบาย หรือต้องการอากาศบริสุทธิ์ และหัวเราะออกมาเมื่อไม่มีใครเห็น การหัวเราะอาจเป็นยาชั้นดี เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณรู้สึกเครียด แต่มันอาจจะผิดที่ผิดทางไปหน่อย บางครั้งการวิ่งหนีดูเหมือนจะเป็นไปไม่ได้ และการกัดริมฝีปากก็ไม่ช่วยอะไร ในกรณีนี้คุณอาจพยายามพุ่งความสนใจไปที่สีหนึ่งสีในห้อง ค้นหาวัตถุสีเหลืองรอบๆตัวคุณ จากนั้นก็ให้ค้นหาวัตถุสีแดง และสีอื่นๆ แม้แต่เป้าหมายเล็กๆ น้อยๆ ก็ช่วยจัดการอารมณ์ของคุณได้ <laughs> ร้องเพลงโปรดของคุณกับตัวเอง เริ่มนับ หนึ่งถึงยี่สิบ หรือแม้กระทั่งท่องโฆษณาแปลกๆ ที่คุณเห็นในทีวีเมื่อคืน อีกครั้งนะ มันเป็นเรื่องของการพุ่งความสนใจไปที่ของธรรมดาบางอย่าง โดยปกติจะใช้เวลาไม่ถึงนาทีในการสงบสติอารมณ์ เมื่อคุณหยุดคิดถึงสิ่งที่ทำให้คุณกังวลใจ เมื่อคุณเดินเข้าปาร์ตี้ ก็มีโอกาสที่ทุกคนจะจับจ้องคุณอยู่ ลืมตาให้กว้างเพื่อแสดงให้เห็นว่าคุณก็เปิดรับโลกใบนี้ด้วยเช่นกัน เมื่อคุณยิ้มให้อ้าปากเล็กน้อย ถ้ายิ้มกว้างเกินไป บางคนอาจคิดว่ามันดูปลอมไปหน่อย ได้เวลาทักทายทุกคนแล้ว โปรดจำไว้ว่าการจับมือที่ไม่ดีอาจทำให้คนไม่พอใจ ก็มันเป็นความประทับใจแรกนี่ หากคุณจับมืออย่างหนักแน่น ผู้คนจะคิดว่าคุณเป็นคนที่เข้ากับคนง่ายและเป็นกันเอง นอกจากนี้ผู้ที่จับมืออย่างหนักแน่น มีแนวโน้มที่จะได้งานทำ แล้วก็ไม่มีใครชอบสัมผัสมือเย็นๆ เพราะงั้นควรทำให้มืออุ่นก่อนการจับมือ วิธีที่คนจับมือแสดงความตั้งใจของพวกเขาออกมาได้ การจับมือด้วยมือทั้งสองข้าง หมายความว่าพวกเขาไว้วางใจได้ และหากคนคนนั้นแตะแขนหรือไหล่ของคุณในขณะที่จับมือคุณ ก็อาจหมายความว่าคนนี้ขาดทักษะในการสื่อสาร ถือกระเป๋าถือของคุณไว้ในมือซ้ายเสมอนะสาวๆ มือขวาต้องพร้อมสำหรับการจับมือเสมอ มันดูไม่สะดวกที่จะเปลี่ยนมือ ในขณะที่คุณต้องการทักทายคนอื่นในงานปาร์ตี้ เคล็ดลับอีกอย่างที่ทำให้ดูเข้ากับคนง่ายขึ้นในทุกงานก็คือการถือเครื่องดื่มอยู่เสมอ วิธีนี้จะทำให้คนรอบข้างคิดว่าคุณเข้าถึงได้ง่ายกว่า ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเก่าหรือคนที่คุณเพิ่งเคยเจอก็ตามให้พูดชื่อของคนที่คุณกำลังคุยด้วยเสมอ ใช่อาจมีแขกหลายร้อยคนในงานปาร์ตี้แต่ถ้าคุณพูดชื่อของพวกเขาซ้ำในขณะที่คุยก็จะทำให้พวกเขารู้สึกพิเศษ ฉันมีเพื่อนที่โรงเรียนที่จำชื่อของทุกคนที่เธอเจอในงานปาร์ตี้ได้ฉันจำได้ว่าทุกคนก็ชอบเธอที่เป็นแบบนั้นเหมือนกัน พูดชมใครก็ตามที่คุณกำลังคุยด้วยนักจิตวิทยาอ้างว่าทุกสิ่งที่เราพูดมีอิทธิพลต่อการที่ผู้คนมองเรา เมื่อคุณชมและพูดว่าใครบางคนน่าทึ่งพวกเขาจะเริ่มคิดว่าคุณเป็นคนดีโดยไม่รู้ตัวมันได้ผลทั้งสองทางหากคุณบ่นว่าคนอื่นว่าไม่ดีคนอื่นก็อาจคิดว่าคุณต่างหากที่เป็นคนไม่ดีไม่ใช่คนที่คุณกำลังพูดถึง เพื่อให้มีคนชอบคุณมากขึ้นให้ลองใช้เทคนิคการเลียนแบบโดยพื้นฐานแล้วก็เกี่ยวกับการทำตัวเลียนแบบและลอกเลียนภาษากายของคนที่คุณกำลังคุยด้วยเป็นเรื่องดีเสมอที่ได้พบใครบางคนที่เหมือนกับคุณ สำหรับภาษากายให้คำนึงถึงท่าทางของคุณด้วยให้คางขนานกับพื้นและไหล่ตั้งตรงตลอดเวลาขณะนั่งให้ไขว่ห้างมันช่วยรักษาท่าทางที่ดีด้วย หลายคนสัมผัสได้ถึงอารมณ์คนรอบข้างโดยไม่รู้ตัวเพราะงั้นหากคุณอยากให้เพื่อนของคุณสบายใจเมื่ออยู่กับคุณก็ให้อารมณ์ดีเข้าไว้หรืออย่างน้อยก็พยายามหน่อยความรู้สึกดีๆของคุณจะกระจายออกไปและผู้คนจะชอบคุณทันทีเพียงเพราะพวกเขารู้สึกดีเมื่อได้อยู่ใกล้ๆ คาดหวังสิ่งดีๆจากผู้คนอาจฟังดูแปลกๆแต่ถ้าคุณคิดว่ามีคนทำตัวไม่ดีคุณก็จะประพฤติตัวแบบที่เผยให้เห็นสิ่งแย่ๆเกี่ยวกับคนคนนี้และมีโอกาสที่พวกเขาจะทำตัวไม่ดีกับคุณจริงๆหากคุณแสดงความเป็นมิตรแทนคนส่วนใหญ่ก็จะทำเช่นเดียวกัน อันนี้อาจดูไร้เหตุผลแต่ถ้าคุณเป็นคนดีและเห็นแก่ผู้อื่นเกินไปบางคนอาจไม่อยากทำงานและเป็นเพื่อนกับคุณมันฟังดูแปลกแต่ปัญหาก็คือคนที่ไม่เห็นแก่ตัวอาจทำให้คนรู้สึกว่าพวกเขาดูแย่ลงและบางคนก็ไม่เชื่อใจในความจริงใจของคนที่เห็นแก่ผู้อื่นด้วย ใช่ไม่มีใครชอบมนุษย์ที่สมบูรณ์แบบหรอกคนแบบนี้มีอยู่จริงด้วยเหรอเพราะงั้นเคล็ดลับที่ดีคือการแสดงให้เห็นว่าบางครั้งคุณก็เป็นคนที่ไม่สมบูรณ์แบบได้เหมือนกันนักจิตวิทยากล่าวว่าคนเรามักชอบคนที่ทำผิดบ้างเป็นครั้งคราวจริงสุดๆ การสัมผัสผู้อื่นอยู่ตลอดเวลาไม่ใช่ความคิดที่ดีแต่การสัมผัสเป็นครั้งคราวก็ทำให้คนอื่นรู้สึกดีกับคุณมากขึ้น เมื่อคุณพูดคุยกับพวกเขาแตะหลังเล็กน้อยหรือแตะแขนแต่อย่าให้สุดขั้วนักล่ะการทดลองแสดงให้เห็นว่าพนักงานเสิร์ฟที่ใช้เทคนิคนี้ในขณะที่คืนเงินทอนจะได้ทิปมากขึ้นด้วยว้าวกำไร หากต้องการทำให้ใครบางคนชอบคุณมากขึ้นลองบอกความลับกับพวกเขาสิมันควรเป็นเรื่องส่วนตัวที่เอามาใช้เล่นงานคุณได้วิธีนี้มีผลสองทางแต่เพื่อนใหม่ของคุณก็จะแน่ใจได้ว่าคุณจะไม่ปากโป้งความน่าเชื่อถือมีความสำคัญพอๆกับความภักดีและความซื่อสัตย์ คำถามง่ายๆ เช่นคุณชอบสีอะไรก็โอเค แต่เล่าเรื่องรักครั้งแรกของคุณให้ฟังหน่อยสิ อาจช่วยให้คุณรู้จักคนคนนั้นได้ดีขึ้น แต่โปรดใช้ความระมัดระวังเกี่ยวกับคำถามล่ะ และถามได้ก็ต่อเมื่อคุณแน่ใจว่าจะไม่ทำร้ายความรู้สึกของใคร พฤติกรรมของคุณในอินเทอร์เน็ตสร้างความประทับใจโดยรวมเกี่ยวกับตัวคุณได้เหมือนกัน อย่าแชร์รูปภาพบนโซเชียลมีเดียมากเกินไป ใช่ มันอาจดูเหมือนคุณเข้ากับคนได้ง่ายและเปิดเผย แต่จากการศึกษาเมื่อเร็วๆนี้พิสูจน์ให้เห็นว่าคนเราดูเหมือนจะไม่ค่อยชอบคนที่แชร์เรื่องราวบนอินเทอร์เน็ตมากเกินไป แต่ก็อย่าทำตัวสุดขั้วด้วยการไม่แชร์อะไรเลย นั่นอาจแย่ยิ่งกว่าแชร์มากเกินไปซะอีก มันดูน่าสงสัยเมื่อมีคนอยู่ในรายชื่อเพื่อนมากเกินไปหรือน้อยเกินไป การศึกษาอีกชิ้นพบว่าจำนวนที่สมบูรณ์แบบเพื่อให้เป็นคนที่น่าคบหาคือประมาณ สามร้อย คน คนที่มีรายชื่อต่ำกว่า หนึ่งร้อย คน มีคะแนนความน่าคบหาต่ำ ในขณะที่ผู้ที่มีมากกว่า สามร้อย คน มักถูกมองว่าอยากดัง หรือบ้าโซเชียลมีเดียมากเกินไป เฮ้ ลืม สามร้อย คนไปซะ ถ้าคุณมีเพื่อนแท้แค่ หก คนที่รู้จักคุณจริงๆ และรักคุณอยู่แล้ว นั่นก็ดีกว่าการมีคนรู้จัก สามร้อย คน แต่นี่เป็นแค่ความคิดเห็นของผมนะ เอาล่ะ กลับไปที่งานปาร์ตี้ เมื่อคุณพูดคุยกับใครบางคน และได้รับคำตอบที่ไม่น่าพอใจ ให้ลองสบตาคนคนนั้น วิธีนี้จะทำให้หลายคนเริ่มรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติ ซึ่งอาจทำให้พวกเขาเปลี่ยนใจได้ แต่จะไม่ได้ผลหรอกถ้าคุณขอให้คนแปลกหน้าให้รถของพวกเขาเป็นของขวัญแก่คุณ คิดอะไรอยู่นะ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมีการโต้เถียงอย่างเผ็ดร้อน และฝ่ายตรงข้ามไม่เห็นด้วยกับคุณ ให้เริ่มพูดเร็วขึ้น ด้วยวิธีนี้พวกเขาจะไม่มีเวลามากพอในการประมวลผลทุกอย่าง และอาจจะพิจารณาความคิดเห็นของพวกเขาอีกครั้ง วิธีนี้ใช้ได้ทั้งสองทาง หากมีคนเห็นด้วยกับคุณ ให้เริ่มพูดช้าลง เพื่อให้พวกเขาประเมินข้อความได้อย่างเหมาะสม อีกครั้งนะ การพูดเร็วไม่ได้ทำให้คุณได้รถของคนแปลกหน้ามาฟรีๆหรอก อะไรกันนักกันหนากับรถเนี่ย วิธีที่คุณขอความช่วยเหลือจากผู้อื่นก็สำคัญ หากคุณต้องการให้แน่ใจว่าคุณจะได้สิ่งที่คุณต้องการ ผู้คนชอบความรู้สึกว่าเป็นคนสำคัญ เพราะงั้นหากคุณพูดว่าฉันต้องการคุณนะ คุณก็มีแนวโน้มที่จะได้รับความช่วยเหลือ เป่ายิงฉุบเป็นตัวช่วยที่เราใช้ในการตัดสินใจเรื่องยากๆ และมีวิธีเดียวที่จะชนะ ก่อนเล่นให้ถามฝ่ายตรงข้ามด้วยคำถามแบบสุ่ม เช่นคุณรู้ไหมว่าเราทั้งหมดสร้างขึ้นจากพิกเซล เพื่อนของคุณจะสับสนและไม่น่าจะออกกรรไกร แน่นอนเพื่อนกันก็ต้องช่วยกันอยู่แล้ว เป็นการผสมคำสุดวิเศษที่คุณควรพูด เมื่อไหร่ก็ตามที่มีคนพูดว่าขอบคุณสำหรับบางสิ่งที่คุณทำให้พวกเขา พูดตรงๆนะ พูดอะไรก็ได้ยกเว้นไม่มีปัญหา ซึ่งเป็นการลดคุณค่าของสิ่งที่อีกฝ่ายแสดงออกมา บางคนมักลืมสิ่งดีๆที่คนอื่นทำเพื่อพวกเขา บางคนมักจะลืมสิ่งดีๆที่คนอื่นทำเพื่อพวกเขา แต่ประโยคนี้จะทำให้ผู้คนจำได้ว่าพวกเขาติดหนี้บุญคุณคุณอยู่ คำตอบแบบคลาสสิกอีกอย่างคือด้วยความยินดี เดี๋ยวนี้แทบจะไม่ได้ยินคำนี้กันแล้ว การอ่านภาษากายก็ช่วยให้คุณอ่านความคิดของผู้คนได้ หากใครบางคนหลับตาลง แสดงว่าเขากำลังซ่อนอะไรบางอย่าง หรือแค่เบื่อหน่ายคุณ หรือไม่ก็ทั้งสองอย่าง เมื่อคนเอามือแตะปาก ก็เป็นเพราะพวกเขาเพิ่งพูดในสิ่งที่พวกเขาไม่ได้ตั้งใจ หรือไม่ก็เป็นโรคเลิม วิธีที่คนนั่งก็เปิดเผยความในใจของผู้คนเหมือนกัน คนที่เอนตัวไปข้างหน้าขณะนั่ง มักอยากมีปฏิสัมพันธ์ และชอบคนที่คุยด้วย หากคนคนนั้นมีแนวโน้มที่จะเอนหลังแทน แสดงว่าเขาเบื่อและไม่อยากจะคุยจริงๆ แต่ยังไงก็เถอะ คุณก็ได้รู้อะไรบางอย่างมากขึ้นเกี่ยวกับพวกเขาแล้ว ด้วยความยินดี